สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นสูตรเด่น 10 หน่วยบนที่เลขตัวเดียวนะครับ ก็จะมาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกของวันที่ 16 มิถุนายน ปี 65 นะครับ ก็เรามาลองพิจารณาสูตรนี้ดูกันนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับก็จะเด่นอยู่ที่ 10 หน่วยนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมี เทียบชนนะครับ สูตรเด่นตัวเดียวนะครับ ก็ มีสูตรจะเทียบชนให้ด้วยนะครับ ก็เรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับเริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกที่ออก 905 นะครับ ก็จะมาในหลัก 10 ไม่ก็หลักหน่วยนะครับ งวดที่2นะครับคำนวณที่6นะครับก็มาในหลัก 10 นะครับงวดที่3นะครับได้ที่ 8 มาในหลักหน่วยนะครับงวดที่4ได้ที่9นะครับออก 919ใช่ไหมครับมาที่หลัก 10มาที่หลักหน่วยนะครับต่อมางวดนี้ครับ642นะครับ กลับมาที่หลัก 10มางวดนั้นนะครับ012ก็ยังติดมานะครับที่10หน่วยครับและล่าสุดนี้นะครับ นี่ล่าสุดที่ผ่านมา ผลที่ออกนะครับนั่นคือ196นะครับ ก็ยังติดมาอยู่ที่ในตำแหน่ง ไม่10ก็หน่วยนะครับก็2ตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับ ก็จะจับคู่นะครับ ชุด2ตัวนะครับใช้ชมกันนะครับ สถิติสูตรอันนี้นะครับก็เริ่มนะครับเดินตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับตั้งแต่905นะครับ เดี๋ยวจะมีสูตรให้ดูนะครับ นี่ครับ สถิติสูตรอันนี้นะครับก็เข้ามา7งวดซ้อนนะครับก็จะเด่นอยู่ที่10หน่วยนะครับตามนี้เลยนะครับ7งวดซ้อนก็เรามา ตามกันนะครับก็จะเป็นงวดที่8วิธีคิดสูตรอันนี้นะครับเรา มาดูกันนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็จะคำนวณย้อนหลังให้ดูนะครับ1งวดนะครับนั่นก็คืองวดนี้นะครับที่ออก196นี้ครับ ก็เรามาดูนะครับวิธีคิด เราจะ ใช้หลักแสนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ นี่ครับ1ตัวนี้บวกกัน3ครั้งนะครับก็จะเป็น3บวกกับหลัก10นั่นคือเลข1ครับ1ครั้งบวกกับหน่วยบน2 3ครั้งนะครับ2 3 6ก็มาบวกกับ อันนี้ครับเลขท้ายนะครับก็จะเรียงให้ไว้แบบนี้ครับท้ายครั้งที่1 2 3 4ครับ ก็ จะตามกองสลากนะครับที่ออกไว้นะครับแบบนี้ ก็มาบวกกับหลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2นะครับก็จะบวกกัน3ครั้งนะครับ7 3 21นะครับ ก็บวกกับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งนะครับ และบวกกับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่3นะครับและสุดท้ายนะครับจะมีเลขคงที่นะครับ จะมาบวกกันนั่นก็คือเลข9นะครับจะบวกกับเลขคงที่ที่เป็น9นะครับ ก็ลองมาบวกกันนะครับ 3บวกกับ1นะครับเป็น4 4บวกกับ6นะครับเป็น0 0บวก1นะครับเป็น1 1บวกกับ6เป็น7 7บวก0เป็น7 7บวกกับ9คงที่อีกครั้งนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ6ผลที่ออกนะครับ นั่นคือวันนี้นะครับ ก่อนนี้จะย้อนหลังให้แค่1งวดครับ ยังออก196นะครับก็จะติดมา อยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ นี่เป็นของงวดที่แล้วนะครับงวดใหม่เรามาดูครับ ก็มา ลุ้นกันนะครับว่าจะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับ วิธีคิดนะครับก็เราจะใช้หลักแสนครับบวกกัน3ครั้งนะครับ339นะครับบวกกับหลัก10 1ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยนะครับ8บวกกับหลัก นี่ครับ หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่2นะครับ บวกกัน3ครั้งนะครับ ก็เป็น8กับหลักหน่วยนะครับ ก็มาบวกกับหลัก หน่วยเลขท้ายครั้งที่3และสุดท้ายบวกกับ9คงที่อีกครั้งนะครับ มาบวกกันนะครับ9บวก9นะครับเป็น8 8บวก8นะครับเป็น6 6บวก8นะครับเป็น4 4บวกกับ9ครับก็จะเป็น3 3บวก3เป็น6 6บวกกับ9คงที่อีกครั้งนะครับ ก็จะได้ที่เลข5นะครับสำหรับงวดใหม่นี้นะครับ วันที่16มิถุนายนนะครับ5ตัวนี้ จะเด่นอยู่ที่ในตำแหน่งหลัก10หน่วยนะครับก็ตามสูตรเลยนะครับตามสถิติที่ทำไว้นะครับก็จะเด่นอยู่ที่10หน่วยนะครับ ไม่10ก็หน่วยนะครับก็จะมาแค่นี้นะครับใน2ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ งวดใหม่นะครับทำได้ที่เลข5นะครับ สูตรนี้นะครับเราก็จะมาเทียบกับอีกสูตรหนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับ ก็จะมี สูตรนะครับ เด่นตัวเดียวก็2สูตรนี้ครับมาเอามาเทียบชนกันนะครับก็งวดแรกนะครับที่เอามาเทียบชนก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่ออก905ในงวดนั้นนะครับ ก็เราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ งวดแรกนะครับออก905งวดที่2นะครับ ไม่ชนนะครับก็จะได้ชุดโตนแบบนี้นะครับออก867นะครับก็จะมีงวดนี้ที่ชนกันได้เลขตัวเดียวนะครับ ต่อมางวดที่3นะครับไม่ชนนะครับก็จะได้เนี่ยคู่โตนะครับออก618นะครับต่อมางวดนี้นะครับชนกันนะครับ เป็นตัวเดียวนะครับนั่นคือเลข9ออก919นะครับต่อมางวดนี้ครับ642ครับ ไม่ชนนะครับ ก็มาทั้ง2ตัวเลยต่อมางวดนี้นะครับ01ผลที่ออกนะครับ012ก็ติดมาถึง2ตัวนะครับและ งวด ก็งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเลขไม่ชนกันนะครับก็จะ ผลที่ออกนะครับนั่นคือ1 96นะครับ สก็ จะได้ ชุดโต๊ดแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งวดใหม่นี้นะครับเรามาดูนะครับ สูตรแรกนะครับที่ลงให้ไว้นะครับ นั่นก็คือสูตรอันนี้นะครับ เด่นตัวเดียวนะครับ ซึ่งสูตรนี้ครับก็จะมาได้ทั้ง110หน่วยนะครับงวดใหม่นะครับก็ทำได้ที่เลข5นะครับก็จะชนกันนะครับ วันนี้ชนกันที่5ตัวเดียวนะครับ และสูตรนี้นะครับ เด่นตัวเดียวที่5นะครับซึ่งวิธีคิดไม่เหมือนกันนะครับ สูตรเด่นตัวเดียวสูตรนี้ครับวิธีคิดตามนี้นะครับ ก็งวดใหม่ครับจะชนกันนะครับได้ที่เลข5นะครับตัวเดียว ซึ่งจะมีมาอีกหรือไม่นะครับถ้าชนกันแบบนี้ ชนกันนะครับได้ที่คู่55นะครับ ก็จะมาได้ตามอย่างที่ย้อนหลังไว้หรือไม่นะครับก็รอไปพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ก็จะจับคู่2ตัวให้นะครับ เราจะเอาตัวเด่นนะครับนี่นะครับตัวเด่นนี้เลยครับที่5นะครับ เราจะนำ5ตัวนี้ครับมา จับกับอีกสูตรนะครับ ที่เป็นสูตรเด่น3ตัวนะครับก็จะเด่นอยู่ที่10หน่วยครับสูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเด่นจะมาอยู่ที่10หน่วยครับก็มาดูสถิติก่อนนะครับ สถิติสูตรอันนี้นะครับตั้งแต่037นะครับตั้งแต่ออก037ก็จะมาอยู่ที่10หน่วยก็จะมาบ่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเด่น3ตัวก็จะมา1ตัวซึ่งมันก็มีงวดที่พลาดนะครับคืองวดนี้345นะครับออก068นะครับพลาดนะครับพลาดแค่งวดเดียวจากนั้นสูตรก็กลับมา เข้านะครับนี่ ยาวๆนะครับยังไม่พลาดเลย งวดล่าสุดนะครับ196ก็ยังติดมาอยู่ที่ตำแหน่งหลัก หน่วยนะครับ ไม่10ก็หน่วยสูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับ วิธีคิดก็เราจะใช้หลักแสน บวกกับหลัก หน่วยบน บวกกับ2คงที่ได้เลยนะครับผลลัพธ์ที่ได้นับเพิ่มไปอีก1แต้มนะครับตามนี้เลยครับ งวดใหม่นี้นะครับหลักแสนก็จะเป็น เลข3นะครับ นี่ครับ หลักแสนเป็น3บวกกับหลักหน่วยเป็น6 3บวก6เป็น9 9บวกกับ2คงที่อีกครั้งนะครับ ก็จะเป็น1งวดใหม่ทำได้ที่1 2 3นั่นเองนะครับ จะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับ ทีนี้ก็เอามาจับกับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ได้นะครับนี่ชนกันที่ตัวเดียวเลยนะครับนั่นคือเลข5เรามาดูนะครับ 5จับกับ เด่น3ตัวนะครับ จะเป็น1 2 3นะครับ3ตัวนี้ จับกับที่เป็นเลขวิ่งครับ ก็จะเด่นที่10หน่วยครับก็จะชนกัน2สูตรนี้ครับ ไม่แน่งวดนี้นะครับอาจจะติดมาครบ10หน่วยบนก็ได้นะครับเนี่ย4ตัวนี้ครับ5 1 2 3นี้ก็เอามาวินกันเลยครับก็จะได้5 1 5 2และ5 3แบบนี้นะครับ ก็จะจับคู่นะครับก็จะได้ที่3คู่เด่นนะครับก็เราหา อีกตัวนะครับมาจับชุดนะครับ3ตัวโตได้เลยนะครับ ก็แนวทางวันที่16มิถุนายนนะครับ16มิถุนายน ก็มาเป็นแนวทางให้ชมกันนะครับชอบค่อยตามนะครับก็ สูตรเป็นแค่การคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็วันนี้ครับก็จะเด่นอยู่แค่นี้ครับถ้าเราจะยึดตามสูตรนะครับที่เอามาลงนะครับ ก็จะเด่นอยู่แค่นี้นะครับ51 52 53นะครับเลือกเอานะครับ ชอบตัวไหนจัดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับแคปไว้นะครับถ้าเราถูกใจในส่วนนี้ครับแคปไว้ได้เลยนะครับ ส่วนสูตรก็นี่ครับ ชอบสูตรไหนแคปเอาไว้นะครับ สูตร เด่น10หน่วยนะครับสูตรนี้นะครับนี่ สูตรนี้นะครับจะเด่นที่10หน่วยนะครับ เด่น10หน่วยบนนะครับก็นี่ครับแคปไว้นะครับ ก็รอผลนะครับจะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับในตำแหน่งหลัก10หน่วยนะครับ แนวทางวันที่16มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่เอามาลงให้ชมกันนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ